จิตอาสา Indy Team จิตอาสาล้วนๆนะครับ
กลุ่ม Indy Team
ในพื้นที่ปราสาทตาควายก็เป็นพื้นที่เสี่ยงที่เราเข้าไปถึงที่จิตอาสาพวกเราก็ทำกันมาตั้งแต่เสียงปืนแตกวันแรก
On July 24th, rockets were fired near the ancient Ta Muen Thom Temple. People were hurt. Thailand responded, not to start war, but to protect its people. The situation is painful on both sides.
ยังไม่มีแต่ก็ยังเตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อมทั้งภาค ประชาชนและเอกชนครับ 42 42 รองเท้าขนส่งลำบากครับ ต้องแกะไป
เรามารวมล้านใจ เป็นหนึ่งเดียวกันไว้ ใครจะมารักคนไทย เท่าคนไทยด้วยกัน ไม่แบ่งฉันและเธอ ทุกคนสำคัญ เรามารวมใจให้เป็นพลัง ทำเพื่อบ้านเมืองของเรา ในวันนี้จะมีร้อยหรือพันปัญหา แต่หากเราร่วมฟันฝ่าไม่ช้าจะหมดไป วันพรุ่งนี้อนาคตจะต้องสดใส ไม่ได้เสียสละเพื่อใครแต่เพื่อลูกหลานเรา มองออกไปอาจเห็นว่าเรานั้นต่างกัน แต่มองที่พื้นเรายืนพื้นดินแผ่นเดียวกัน
แล้วอยู่เบื้องหลังหลาย ๆ อย่างแม้กระทั่งตอนน้ำท่วมหรือตอนโควิดเนี่ยก็คือเราจะเป็นทำงานเกี่ยวกับจิตอาสามาโดยตลอด คือไม่รอการความช่วยเหลือจากรัฐบาล ประชาชนก็เรียกใช้เราเราก็ไปใช่ไหมใครมาคอมเมนต์ด่าหรืออะไรสังเกตเลยค่ะ จะไม่ตอบโต้ จะไม่ใช้ความรุนแรงเพราะหยกมองว่า ความรุนแรงไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ดี เพราะในตัวหยกเองจริง ๆ แล้วถามว่าทำเพื่ออะไรทำเพื่อให้ลูกหลานเรามีที่ยืนมีที่อยู่ที่มันดีกว่านี้
หนึ่งในจิตอาสาที่ช่วยเหลือทหารด้วยการส่งเสบียงสร้างถนนหินคลุก เพื่อหวังจะใช้เป็นเส้นทางส่งเสบียงให้ทหารแนวหน้า จิตอาสา Indy Team บอกว่าช่วงการปะทะเนี่ยต้องเดินเท้าไปอย่างเดียวนะครับ รถไม่สามารถจะขึ้นไปได้ จิตอาสาล้วนๆนะครับ งานนี้ไม่ได้มีค่าจ้างนะอุปสรรคก็คือฝนที่ตกลงมา
ถึงแล้วป้อมปราการกันกระสุน
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ โอ้โห นี่น้ำใจเขาสุดยอดเลยอะ
ไปที่ฐานทัพที่บริเวณปราสาทตาควายค่ะ ให้กับทางทหารตามแนวชายแดน 3 จุดนะคะ
ตรงนี้จะใช้เป็นป้อมอำพรางตัวนะครับหานชัยโตพฤกษา Indy Team
เป็นกระสอบทรายครับ กันตรงนี้กันสะเก็ดได้แล้วก็จะให้มั่นใจก็คือมีกระสอบทรายล้อม
ไม่แบ่งฉันและเธอ ทุกคนสำคัญ เรามารวมใจให้เป็นพลัง ทำเพื่อบ้านเมืองของเรา
คนไทยต้องสามัคคีสมานฉันท์ ถ้าคนไหนหัวร้อนก็ต้องในสมาธิกรรมฐาน จะพักไหนก็ต้องพักก่อนจะบึกันไปทะเลพักผ่อนเอาเรื่องรกหนักหัวจากสมองนั่งภาษาทางแก้ปัญหาไม่ใช่พยองเราทุกคนต้องรักกันไม่ใช่มาแตกคอยึดกฎกติกาไม่ใช่มาแหกข้ออย่าได้มีรอยร้าวชีวิตที่แตกจอที่ติดกันในหมดหัวใจที่มันแบกต่อจะพักเล็กพักใหญ่ขอให้พักยกแขวนนวมลงสังเวียนเตรียมพักชกจะเหลืองแดงสีไหนให้มาจับทองยืนความเคารพใส่กันที่
เรามารวมล้านใจ เป็นหนึ่งเดียวกันไว้ ใครจะมารักคนไทยเท่าคนไทยด้วยกัน ไม่แบ่งฉันและ เธอเพราะทุกคนสำคัญ เรามารวมใจให้เป็นพลัง ทำเพื่อบ้านเมืองของเรา กี่รอยยิ้ม ที่มันลบเลือนจางหาย กี่ความฝันที่พังทลาย เพียงเพราะคิดต่างกัน กี่ชีวิต ที่ต้องแลกความเชื่อเหล่านั้น แพ้ชนะไปทำไมกันถ้าไทยต้องทำร้ายไทย มองออกไปอาจเห็นว่าเรานั้นต่างกัน แต่มองที่พื้นเรายืนพื้นดินแผ่นเดียวกัน
การ Change Together นะคะสนับสนุนสิทธิมนุษยชน และดูแลผู้พิการเปราะบางนะคะแล้วก็เด็กสตรีแล้วก็ LGBTQ+ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือผู้พิการหรือเด็กหรือสตรีที่หยกมองเห็นความสำคัญของคนหลาย ๆ กลุ่ม เนื่องจากว่าคนไทยไม่ได้มีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง คนไทยก็จะประกอบไปด้วยทุกอาชีพ ทุกอายุส่งเสริมกีฬาเป็นพิเศษ แล้วก็เยาวชนทำให้เด็กมีวินัยแล้วกลายเป็นผู้ใหญ่และบุคลากรที่ดีของประเทศชาติต่อไป
เรามารวมล้านใจ เป็นหนึ่งเดียวกันไว้ ใครจะมารักคนไทย เท่าคนไทยด้วยกัน ไม่แบ่งฉันและเธอ ทุกทุกคนสำคัญ เรามารวมใจให้เป็นพลัง ทำเพื่อบ้านเมืองของเรา
หยกเองขอยืนยันและก็ยืนหยัดที่จะเป็นจิตอาสาทำงานเพื่อสังคมและส่วนรวม และจะทำนุบำรุงพุทธศาสนา อิสลามคริสต์ทุกอย่างที่เป็นคนไทย เพราะพวกเราคนไทยเหมือนกันค่ะ Guinness World Record นะคะรักษาอัตลักษณ์ล้านนา แล้วก็เผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็ศิลปวัฒนธรรมเนื่องในวันสตรีสากล ประจำปี 2568
ในวันนี้จะมีร้อยหรือพันปัญหา แต่หากเราร่วมฟันฝ่าไม่ช้าจะหมดไป วันพรุ่งนี้อนาคตจะต้องสดใส ไม่ได้เสียสละเพื่อใครแต่เพื่อลูกหลานเรา มองออกไปอาจเห็นว่าเรานั้นต่างกัน แต่มองที่พื้นเรายืนพื้นดินแผ่นเดียวกัน เรามารวมล้านใจ เป็นหนึ่งเดียวกันไว้ ใครจะมารักคนไทยเท่าคนไทยด้วยกัน ไม่แบ่งฉันและเธอ ทุกทุกคนสำคัญ เรามารวมใจให้เป็นพลัง ทำเพื่อบ้านเมืองของเรา